สวัสดีค่ะ มาระลึกถึงความตายกันค่ะ พุทโธพุทธังอนิจจังอนัตตา คนเราเกิดมาไม่มีแก่นสาร เกิดแก่เจ็บตายอยู่ได้ไม่นาน เราทั่วทุกท่านเหมือนกันทุกคน เกิดมาเป็นกายก็ต้องตายเหมือนกัน ไม่ว่าเราว่าท่านหนีกันไม่พ้น ตายชั่วกี่ที ตายดีกี่หน เกิดมาเป็นคนไม่พ้นความตาย เนื้อหนังก็เปื่อยเน่าเป็นเถ้าทั้งสิ้น ตายจมถมดินตายสิ้นสูญหาย สิ้นเสียงนอนนิ่งทั้งหญิงทั้งชาย หนุ่มแก่ก็ตายเหมือนดังเงาติดตัว จะหนีไปทางไหนความตายมันก็ตาม จะขึ้นบกลงน้ำมันก็ตามไปทั่ว เมื่อมีชีวิตทำไมไม่คิดเกรงกลัว ความตายมาถึงตัวขนหัวลุกพอง พุทโธพุทธังอนิจจังไม่แน่ ร่างกายเกิดแก่นอนแผ่หงายท้อง ไอ้ที่รถคว่ำก็ตายกันยับตายทับกันเป็นกอง ไอ้ที่รอดก็ร้องทุเลศทุลัง ตายดีหรือตายชั่วก็ตายทั่วกันหมดทุกท่าน ทั้งนายพลนายพันก็ตายเหมือนกันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอทั้งหลวงพ่อหลวงพี่ก็ต้องมรณะแม้แต่เชื้อเจ้าชาววัง ขุนนางเมียนาย ฝ่ายผัวตายหนีเมียยังมีผัวใหม่ อยู่ไม่นานหรอกนาย ก็เดี๋ยวก็ตายเหมือนกัน พุทโธพุทธังอนิจจังไม่เที่ยง เกิดเท่าไหร่ ตายเกลี้ยง สิ้นเสียงคางสั่น ชีวิตดับสูญ สิ้นบุญตามกัน เกิดมาเป็นวันตายกันอลเวง ลูกสาวเครื่องพ่อเครื่องแม่ วิ่งแล่หมดฤทธิ์ไปดื่มยาพิษหมดฤทธิ์ม่องเท่ง ฝ่ายลูกชายเครื่องแม่เครื่องพ่อ แขวนคอตรงเตง ดูกันเอาเอง เพ่งเล็งให้ดี บางปล้นบางฆ่า คุณจ่าตามจับ แทงคุณจ่าฉับจ่าดับคาที่ สิบเอกสิบโท จิกโกจิกกีทำเด่นอวดดี ชีวียังต้องโคจร พลเอกพลโท ดาวโล่เต็มไหล อยู่ไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องเปลือยกายล่อนจ้อน ไอ้เด็กๆอย่างหนูนี่เล่าประเดี๋ยวก็เข้ากองฟอน มันไม่แน่ไม่นอน ต้องไปนอนในกองเพลิง พวกหนุ่มๆสาวๆอย่าว่าผู้เฒ่าจะตายก่อน มันไม่แน่ไม่นอน พวกคุณอย่าเหลิง อายุสิบห้าสิบหกยังถูกหมกในกองเพลิง อย่ามัวหลงละเลงจงคิดถึงตัวเรา บางคนก็ตาย อายุเพิ่งจะได้สิบห้า อย่าไปหาว่าผู้แก่ผู้เฒ่า มันไม่ใช่ของเที่ยง อย่าเถียงตัวเรา เมื่อมันถึงคราวก็ต้องเน่าหมดลม เกิดปุ๊บตายปั๊บ เกิดฉับตายไป เคยเห็นมากมาย แม่ตายทั้งกลม ทั้งแม่ทั้งลูกหมดทุกระทม ลาโลกหมดลมทับถมแผ่นดิน เจ้าขุนมูลนายก็ตายเหมือนกัน ไม่ว่าเราว่าท่านเหมือนกันหมดทั้งสิ้น เศรษฐีมีเงินเป็นถุงเป็นถังยังถูกฝังดิน เงินทองทรัพย์สินไม่ได้ใช้เลยสักแดง หนีเสือหนีช้าง มีทางหนีทัน แต่หนีตายทางตัน ถางฟันกันไม่แหว่ง มีตายอยู่ทั่วทุกหัวระแหง นอนตายแอ้งแม้งหมดแรงก็ลา เกิดมาเป็นวันตายกันเป็นขโยง บางคนตายโหง บางคนก็ตายห่า บางคนก็ตายด้วยไข้โรคา ตายได้หลายท่า ฟ้าผ่าก็มี เกิดมาเป็นวันตายกันไม่เว้น ข่าวเช้าข่าวเย็นตายกันเป็นว่าเล่นนะคุณพี่ คนที่ฆ่าเขาอย่าว่าเจ้านั้นดี อยู่ไม่นานก็ต้องสีตายเป็นผีคือกัน ถึงจะมีเงินเป็นล้านล้าน มีบ้านหลายแสน มีแหวนราคาหลายพัน มันไม่เกี่ยวกันเลยกับชีวิตคน ถึงท่านจะร่ำรวยมันก็ช่วยไม่ได้ ญาติพี่น้องทั้งหลายจงฟังเหตุผล ความตายมีอยู่ทั่วอยู่ทุกตัวคน หมั่นสร้างกุศลผลบุญกันเอ่ย